รถออกแล้วทุกคน เราจะไปโซน adventure กัน เราจะมาแวะตรงนี้กันตอนหลัง โอ้ ATV เราจะต้องขี่เส้นทางดอกไม้
เส้นทางสวยอ่ะ
โอ้มีรถนี้ด้วยอ่ะเท่อะ รถดอท เหมือนรถดับเพลิงเลยอ่ะ มาเดี๋ยวเราไปขึ้นกระเช้ากันทุกคนเดี๋ยวจะมีกระเช้ามารับด้านหลังเราทุกคน มาแล้วมาแล้วมาแล้ว กระเช้ามาแล้วกระเช้ากระเช้า ตรงนี้เนาะ อ่ะนั่งเลยนั่งเอ้ยจับไว้จับไว้จับไว้ <laughs> ประสบการณ์ที่ตื่นเต้นนะทุกคน เย้ เดี๋ยวดูแม่ดูแม่กับน้องโปรดนะทุกคน
แม่กับน้องปอนอยู่
แม่น้องโปรดก็ต้องขึ้นเลยนะ
นั่งไม่เห็นนะ
เร็วเร็วเร็วน้องโปรดขึ้นเร็ว
เฮ้ย
<laughs> น้องโปรดขึ้นแล้ว
นี่ทางลงที่เราจะเล่นกัน
นี่อันนี้รูทใช่ไหม รูทต้องมีผู้ปกครองนั่งไปด้วยโอ้โหเป็นทางสายรุ้งแบบนี้เลยอ่ะ
ใช่มันเร็วแล้วมันต้องเร็วเราต้องเบรกนะ
เราต้องค่อยๆชะลอลงไปใช่ไหม
พี่ปื้มเห็นพี่สไปซ์ ทางลาดลงไปแบบ นี่นะสิ
แบบนี้เลยเหรอ
ไม่ใช่แบบนี้
คล้ายๆแบบนี้เลยใช่ปะ
ใช่คล้ายๆ
ว้าวทุกคนน้องโปรดกับพี่ปื้ม มานั่งกระเช้าลอยฟ้ากรุณาอย่าแกว่งขา
นอนตำแหน่งทั้งสองข้างไว้ก่อนนะคะ
อย่าเบียดกระเช้า
เราก็จะลงไปทางโน้น
แล้วก็จะวน
แล้วเราก็จะวนขึ้นใครร้อนก็มีร่มให้ด้วยนะ ร่มอยู่ด้านหลังเรา
ทั้งสองข้างไว้ก่อนนะคะ
นู่นด้านล่างใครเห็นคำอะไรครับตรงนั้นพี่เบิ้มสีชมพูเขียนว่า
อะไร
อ่านออกไหมอ่านออกไหม
ไม่ Welcome
I love
I love you
I love you <laughs> ขาเราห้อยแบบนี้เลยนะทุกคน <laughs> แกเผลอทำรองเท้าหลุดลงไปเลยนะ <laughs> ลงไปเก็บเหนื่อยเลยนะ7
รองเท้าหลุด
นาทีแล้วว่าทุกคนยังไม่ถึงปลายทางเลยอ่ะ ฮะอ๋ออันนี้โหนสลิงนะ โหนมาจากไหนอะโหนมาจากข้างบนนะ โหนมาจากข้างบนที่เรากระเช้าอะ เราต้องลงสลิงมาอย่างเงี้ยเหรอ
ใช่สลิงมาถึงนี่
สลิงเด็กขึ้นได้ไหมครับ โอ้โหเล่นได้เลย อ๋อต้องลองใส่ชุดดู อ๋อถ้าชุดหลวมก็
พี่ปื้มไม่อยากเล่นน่ะ
อ๋อเสียวใช่ไหม
ไม่กล้าเล่นคนเดียว
อ๋อถ้าเล่นคนเดียวไม่กล้า
ถ้าเล่นในห้าง zipline สั้นๆเล่นได้
อ๋อโอเคงั้นก็เราไม่เล่นก็ได้ เมื่อกระเช้าถึงด้านล่างเราก็วนกลับขึ้นไปด้านบนนะครับนั่งกระเช้ากลับไปที่เดิมนะครับเพื่อนๆระหว่างทางก็ชมวิวไปนะสวยๆเลย เราจะถึงทางลงแล้วพี่ปื้มครับจะถึงทางลง ลงออกขวามือเลยนะพี่ปื้ม ลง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 ขวามือ <laughs> เพื่อนๆไปดูเครื่องเล่นรูทกันว่าจะสนุกขนาดไหนไหลลงเขาถนนสายรุ้งตามมาเล่นกันเลยนะครับเพื่อนๆดูทางมาด้วยนะทุกคนเรากำลังจะไปแล้วแม่อยู่ด้านหลังนะทุกคน พี่ปื้มหลบหน่อย แม่น้องโปรดอยู่ด้านหลัง ต้องตื่นเต้นแน่ๆเลยทุกคน
พ้นจากโค้งข้างหน้าแล้ว
ครับ
ปล่อยเบรกปล่อยเบรก
ปล่อยเบรกได้เลยค่ะรถคันไหนที่พ้นจากโค้งข้างหน้าแล้วปล่อยเบรกได้เลยนะคะ
ค่อยๆไปครับไปค่อยๆไป
เป็นทาง
ชะลอหน่อยนะทุกคน
โอ้
<laughs> โอ
น้องวาโบกธงเลยค่ะ
้ โอเคอยู่โอเคอยู่คุมง่ายอยู่ทุกคน
น้องวาที่อยู่โค้งสี่นะคะโบกธงให้ด้วยนะ
ทุกคนโอ้ชะลอนิดนึงชะลอนิดนึงไหนตรงไหนมียางครับพี่ปื้มครับ
อุ้ย ข้างหน้ายังไม่มียางครับ
ทุกคนเสียวทุกคนเสียวข้างหน้ามียางเราต้องชิดซ้ายนิดนึง
ยาง
ไปครับเราจะไปชมวิวไร่ทองสมบูรณ์ครับ ว้าว
ลองน้องวาที่อยู่โค้งสี่นะคะโบกธงให้ด้วยนะคะ
โอ้อยู่ด้านหลังนะครับ
ปล่อยครับปล่อยไหลครับปล่อยไหล
ปล่อยไหลปล่อยไหล เร็วเกินไปเร็วเกินไปเราต้องเบรกไว้หน่อย โอ้เราเบรกเยอะเกินไปเราอาจจะต้องเห็นนะ ยังไงยังไงไปได้อยู่ไหมอ๋อแกว่งหน่อยแกว่งหน่อยได้อยู่ไปได้อยู่ยังไหลอยู่ นอกข้างหน้าโค้งนั้นโค้งนั้นโค้งหวาดเสียว
ตามเส้นทางให้มีเจ้าหน้าที่คอยเขียนใหม่นะคะ
โค้งหวาดเสียวแล้ว
ทองทองทอง
ชิดซ้ายหน่อยนะแม่ตีวงกว้างหน่อยนะแม่
ด้วย ความเร็วและธงที่เจ้าหน้าที่โบกอยู่นะคะก่อนเข้าโค้งข้างหน้าลูกค้าใช้เบรกชะลอความเร็วด้วยนะคะ
เอาไปแล้วนะทุกคนเย้ เย้
เอาเลย
นี่เราไปแล้วนะทุกคน ว้าว เอาหนูจับหนูจับหนูจับ ขอขวานะคะ ขอขวา โอเค ขอบคุณค่ะ
ตีวงกว้าง
ลดความเร็ว
ลดความเร็ว แม่มาแล้วแม่มาแล้
ลดความเร็วลดความเร็ว
ว เย้จะถึงแล้ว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 
อุ้ย แป๊บเดียวก็จะถึงแล้ว
จะถึงแล้วเร็วมากไม่น่ากลัวอย่างที่คิดนะทุกคนถ้าเราขับขี่ปลอดภัย เย้
ถ้ายากที่สุดก็คือขับย้อนขึ้นไปยากที่สุด
เย้ ถึงไหมเราจะถึงไหมเราจะถึงไหม ถึงไหมถึงไหม เราจะถึงไหม เอาเบรกเอาชิดซ้าย เย้ มันมาก แม่มาถึงแล้วแม่มาถึงแล้ว
ทุกคนบอกหนูได้ลำดับที่หนึ่งลำดับที่หนึ่งอะไรครับ
ลำดับที่หนึ่งเลยเหรอขากลับจากเครื่องเล่นรูทเราจะต้องนั่งกระเช้ากลับย้อนขึ้นไปด้านบนนะครับทุกคนน้องโปรดก็นั่งมากับพ่อแล้วครับรอบนี้ ไปช้าๆเลยพี่ปื้มรถดิฟดิฟดิฟ วิ่งตามลูกศรนะ เบรกเบาๆไปเบาๆช้าๆเราไม่ต้องดิฟก็ได้ครับเราไปช้าๆ <laughs> อ๋อเขาสไลด์ออกข้างไหมปื้ม ดิฟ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  <laughs> รอบแรกยังเกร็งๆอยู่ เอียงตัวหน่อยเอียงตัวหน่อยให้ดิฟหน่อย นี่นะครับรถดิฟเด็กนะครับมือต้องถึงนิดนึงนะ เราจะได้ดิฟได้ง่ายๆนะ ดิฟโค้งหน่อยดิฟโค้งหน่อยดิฟโค้งหน่อย ดิฟโค้งหน่อยเท่มาก ไปเพิ่มสะบัดตูดหน่อยสะบัดก้นหน่อย <laughs>
ต้องเด็ก100 เซนขึ้นไปนะทุกคน
ดิฟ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 น่าโอ้ <laughs> นี่สองรอบด้วย อ่ะสามรอบด้วยโอ้โห โชว์ดิฟไปสามรอบเลยอ่ะ โอ้ชนแล้ว ไม่ยอมเบรก มาแล้วเข้าจอดเลย <laughs> ชนไปหนึ่งทีครับสายดิฟ